โอเค
อู้ยังคำใหญ่ใช่ปะ
อืม
อืมอร่อยอ่ะ สวัสดีเจ้าพี่น้องสุผู้สุคนนะเจ้า คลิปนี้อยู่กับแพงฮักมานานแล้วก็ยายมอนนะเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า เอาแบบไปคั่ว
วันนี้นะเจ้าเนาะวันนี้ยายมอนนะเจ้าจะ
เอาแบบไปคั่ว
อ่า จะมาเก็บใบผักแว่นไปคั่วเจ้าเนาะมี เอฟ ซี เนาะหลายท่านเลยมีใครคนบ้างใบผักแว่นเอาไปทำอะไรกินได้บ้างนะคะ นี่ วันนี้ยายมอนจะมาแชร์สูตรเนาะ ใบผักแว่น ให้พี่น้องได้ดูนะจ๊ะ วันนี้เดี๋ยวเก็บใบผักแว่นก่อนเจ้า เอาไปทำกับข้าวแรงนี้เด้อ วันนี้เอาแต่ใบนะเจ้ายอดเขาไม่ได้เอานะเจ้า
เดี๋ยวเอาไป
ผักแว่นนะเจ้าเนาะนี่ไปเก็บเอาเตาแรงเลย เจ้าวันนี้จะมาทำนี่ คั่วผักแว่นนะเจ้าใส่ปลาดุกย่างนะเจ้าเนาะ เครื่องแกงก็จะมีกระเทียมหอมแดง พริกตะไคร้ นะเจ้าเนาะ อันนี้เครื่องแกงเขาจะตำแล้วก็ส่วนปลาดุกนี่เจ้าเขาจะมาเอาแต่เนื้อ
เอากันเอากันเนี่ยมัน
ซับก่อน
เอาเอากันเนี่ยมันแล้วก็มาซับเจ้า
ตำทั้งหมดนะเจ้าเนาะใส่ตอนแรกเขาก็ต้องใส่ตะไคร้กระเทียมกับพริกไปก่อน หอมแดงเขาใส่ทีหลัง เอาใส่เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อนตำมันจะไข่ก่อน ไข่มันเป็นหัว
อ๋อ
มันบ่เรียกอะลูก
ตามด้วยพริกเจ้า กับกระเทียม หอมแดงใส่เลยกะ
เดี๋ยวไปเถอะ
อ่าเพราะว่าเขาจะตำแค่พอยามเนาะ
ไหลไปก่อน มันจะกิน
เกลือเกลือป่นนะเจ้าใส่เยอะน้อยๆนะเจ้า
เพราะว่ามันจะมันคักมันนั่น มันจะเค็ม
กะปินะเจ้า นี่
ผงชูรส
ใส่ อร่อย แล้วก็ตำเค็มสักหน่อยนะเจ้าเนาะ
เดี๋ยวกระเทียมมัน โอ้ปลาเนาะ
ปลาดุกย่างนะเจ้าพอสุกนะเจ้ามันต้องถึงขั้นสุกปลาล่ำเนาะ จะเป็นปลาดิบก็ได้จ้ะก็แม่
ปลาดิบก็ได้
แต่ว่าถ้าเป็นปลาย่างมันจะหอม
พอแล้วเนาะ
เอาให้หมดนี่กะ
เอาหมดเนี่ย
เอาหมดกะ
หวานลำไปเหตุการพัก อ่ะ นี่ค่ะ
เจ้า นี่ปลาเนาะประมาณนี้เจ้า คั่วมาหน่อยนะเจ้าเนาะสักหน่อย
ให้มันหอมพริกมันหอมก่อน
ให้มันหอมก่อนเนาะ
พริกมันหอม ตามด้วยป่า
จ้า
ป่าที่เขาทำนะคะ ป่านี่มาใส่เข้าไป
ปลาดุกย่างเจ้าเจ้า
มาใส่
ใบผักใบผักแว่นนะเจ้า
สดๆเลยเนาะ
ซีอิ๊วขาวเจ้า แกะแห้งเจ้าใส่น้ำ ใส่น้ำน้อยนะเจ้า เติมน้ำปลาร้านะเจ้า วันนี้จะใช้สูตรของยายมอนะเจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้าพี่น้องนะเจ้ามา มากินข้าวแลงด้วยกันนะเจ้า มา พี่น้องนะเจ้ามากินข้าวแลงด้วยกันเจ้า
มาเนอะมาเนอะเขา
จ้ากับข้าวสุกเรียบร้อยแล้วเออนี่
ของมักสุกุลคือคั่วผักแว่น
อันนี้ ใบคั่วผักแว่นคั่วใบผักแว่นเจ้า
อะไร ใบผักแว่นเนืองนาสุกุล
ชิมก่อน
จ้า บอกให้บ้านชิมเลย
นานาสุกุลเป็นใบผักแว่น
เป็นไง ฮะแต่จวลองพอละ มาใบผักแว่นเจ้า
อ่าใบผักแว่น
กับข้าววันนี้
โอ้หน้ามันมุนเนาะ
หลายอย่าง ฮะ
ดูขอบถึง
นี่วันนี้มีปลาดุกย่างเจ้าแกงผักกาดเจ้า
อร่อย อร่อยก็ สุกุลอร่อยก็ลูกใบผักแว่นอร่อย
แรง
นี่ไงแมง
ข้าวใส่ไข่ สุกุลว่าอร่อยอืม
ฮะ ใบผักแว่นเป็นได้ลูกในชกุลลองกินทำสักรอบเหรอ
สุกุลว่าอร่อย
กินก็เข้ากะ
โอ้โห
อืม
มันต้องกลัวมัน
ใส่ใส่ปลาด้วยนะลูก
อืม
มันต้องกลัวมัน
ใส่ปลาดุก
ใส่ใส่ปลาปิ้งนะนี่นะเนี่ยมันใส่ปลาปิ้ง
โล่ง
เขาได้
อืม
ได้
อืมอืม
เป็นไงอร่อยก่อน
อืม เป็นยาอืม
หนาว
ใบผักแว่นใส่ปลา ปลาดุกย่าง อืม
อื
อืม
มขี้แตก
อร่อยอ่ะ
แซ่บ
เออ แก
อู้ยังคำใหญ่เลยวะ
อืม
อืมอร่อยอ่ะ เข้าท่าเลยเจ้า
แกงผักกาดอืมแกงผักกาด
กินข้าวพร้อมประกาศออกกระจายข่าวหมู่บ้านเลยเจ้า เอาละนะจ้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แพงก็ขอฝากคลิปพี่น้องไว้ตัวอีนะเจ้าหากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาตัวนะเจ้าสำหรับวันนี้แพงและครอบครัวก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดี
โอ้ยเยอะมันเลย
พริกพริก
ปาดเหรอ
เออ
ปาดเหรอ โอ้ลงคอยนอน
แกงกาดเป็นหนังที่ที่ใส่ปลาใส่